ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีสิพาพี่พาน้องเฮานะครับ มาตามต่อกันอีกเนาะครับเนาะลาวพัฒนา อ.เวียงจันทน์นะครับ สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่นะครับของ อ.เวียงจันทน์เนาะครับเนาะ ครับ ท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์ว่า เฮาเบิ่งเป็นแนวทางก่อนนะครับ สูตรใหม่นะครับเพิ่งจะเป็นสูตรใหม่ของงวดแรกนะครับ เพิ่นก็อยากให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับบ่ทันอยากให้ลงทุนเนาะครับเนาะ แต่เพิ่นว่าเอามาลงให้พี่น้อง FC เฮาลองเบิ่งนะครับ เพื่อเป็น แนวทางนะครับ หรือว่าอาจสิ มีตัว พี่น้อง FC โดนจิตโดนใจนะครับ ตัวมักก็ว่าได้เนาะครับเนาะก็เลยเอามาลงให้พี่น้องเฮานะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับของท่านอาจารย์ก็หลุดไปนะครับเพิ่นก็เลยเฮ็ดสูตรใหม่มานะครับ สูตรใหม่นะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับหลุดนะครับ ครับนี่คือผลงานรอบที่แล้วนะครับเพิ่นว่า เอาเฮ็ดสูตรใหม่มาให้พี่น้อง FC นะครับ เอารอบนี้มาเบิ่งไปนำกันนะครับ ตัวเลข4คู่คือเก่านะครับ สูตรใหม่นะครับ ครับมาตามต่อกันนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เอามาเบิ่งผลหวยลาวรอบที่แล้วออกก่อนพี่น้อง FC ลืมตัวละครับ ลาววันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 ครับรอบที่ผ่านมาเนาะครับเนาะลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ 468 นะครับ 487 นะครับ 468 487 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวนะครับ 487 นะครับ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวบนนะครับออก 87 นะครับ ส่วนเลขล่างนะครับออก 84 ครับพี่น้อง FC เอาเข้ามาตามต่อกันรอบใหม่เนาะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากับพี่น้องเฮา สูตรใหม่นะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ ครับท่านอาจารย์เพิ่นย้ำว่าอย่าเพิ่งลงทุนนะครับเบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับพี่น้อง FC เอาเฮาก็มา ตามต่อนะครับมาลงให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ เขียนหัวข้อไว้ก่อนให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนครับเนาะ ครับสูตรใหม่นะครับนะ เปลี่ยนหมึกสีก่อนครับหมึกจาง เนาะ ครับสูตรใหม่ อ.เวียงจันทน์นะครับ อาจารย์บอกว่าอย่าพึ่งลงทุนครับพี่น้องซี่ อย่าพึ่งลงทุนดูไว้ก่อนนะครับ เปลี่ยนสีใหม่อีกเด้อบาดนี้เบิดหมึก <laughs> ลาวพัฒนานะครับ ครับวิ่งลูดนะครับ7นะครับตัวเดียวนะครับ จับคู่นะครับ ก็คือเหมือนนั่นบัดนี้ <coughs> 75นะครับพี่น้อง FC 75นะครับ 74นะครับ75 74นะครับ 70 นะครับ โอ้ย มืดไม่เห็นเลย 71 ครับ ครับ ไฟบ่มาครับ เน็ตใส่แต่แฟลช บ่แม่นไฟบ่มาครับ หลอดไฟมันเสียครับ อัดคลิปอยู่ในห้องเนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง FC เฮานะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ครับ ท่านอาจารย์บ่เด่นให้นะครับเด้อ เพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่นะครับ เอาพี่น้องเฮาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้เนาะครับเด้อ ครับ เซียนนาดีก็ลงให้ตามที่เพิ่นส่งมาให้อยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ เอ้า ลืมใส่วันที่นะครับ เอาวันที่เอาไว้ทางใต้ก็ได้เนาะครับเนาะ ลืมใส่วันที่นะครับ วันพุธนะครับ พุธที่ 25 ต.ค. 66 ครับ ครับ ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ สูตรใหม่ครับ <coughs> ครับ สำหรับลาวพัฒนารอบนี้นะครับ ท่านอาจารย์บอกว่าสูตรใหม่นะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ อย่าเพิ่งลงทุนก็ได้เด้อพี่น้อง FC ครับ ท่านอาจารย์บอกว่าเอามาเบิ่งให้พี่น้องเฮา ถ้ามันเข้านะครับ เพิ่นก็จะเอาสูตรนี้มาลงให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ สูตรใหม่นะครับ <coughs> ครับ ลาวพัฒนาวิ่งรูดที่ 7 นะครับ จับคู่นะครับ 75 74 70 71 นะครับ บ่มีตัวกัน บ่มีตัวหยังนะครับ สี่คู่นะครับ เน้นๆ <coughs> ขออนุญาตนะครับ <laughs> เทิงไอ <coughs> ครับ ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับเด้อที่ส่งตัวเลขแนวทาง ครับข้ามน้ำข้ามโขงให้พี่น้องเฮานะครับเดี๋ยวพรุ่น เอาไป เทียบไปเคียงเบิ่งนะครับเนาะเพราะว่าของท่านอาจารย์บ่เข้ามา2งวดแล้วนะครับ เพิ่นเลยคิดค้นสูตรใหม่ นะครับแต่ว่าเพิ่นย้อนหลังเบิ่งก็เข้าดีเพิ่นว่านะครับโดยเฉพาะเลขวิ่งนะครับ ครับท่านอาจารย์บอกว่าอย่าเพิ่งลงทุนนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคน เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม